ส่วนด้านบนนู้นก็น่าจะเป็นฝูงนกนางนวลที่จะบินไป แถวแถวสถานตากอากาศนิคมบางปูนะครับเอ้ยสถานตากอากาศ อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาครับวันนี้มาพบกับช่อง Taaya Rerun ครับไปตามกันเลย นี่นะครับและเช้านี้ช่อง Taaya Rerun ก็พามาพบกับ บรรยากาศหมอกที่ผมเกริ่นไปแล้วในช่วงเดี๋ยวจะพาไปดูนก เอ่อมันจะมีนกอยู่ข้างข้างเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้างข้างถนนน่ะหน้าหน้านิคมทางเข้านิคมบางปูตรงเส้นแพร่กษาใหม่นะครับมันจะมีหนองน้ำ ใหญ่ๆอยู่สักอันหนึ่ง ซึ่งนกกระสาหรือนกว่านกปากห่างมั้งเขาเรียกนกปากห่างเนาะลง ลงอยู่เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ เป็นไงด้านหลัง นี่เส้นทาง adventure วันก่อนแต่วันนี้ไม่พา adventure นะ พอไปมาแล้วจะลองหาอะไรใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆดู นะครับ สวยไหมสวยไหม หมอกลงมืดตึ๊บอยู่ เยี่ยม อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ครับประชาชนทุกคนเลยนะครับมาพบกับช่อง Taaya Rerun นะครับในเช้านี้ บรรยากาศเช้านี้เป็นไงครับเมฆหมอกลงแต่เช้า ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาห้าเอ้ยโทษทีครับ หกนาฬิกา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับบรรยากาศ นกเล็กนกน้อยบินนี่คือบรรยากาศข้าง เหมือนเดิมข้างข้าง โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการนะครับประมาณนี้เลย วิวทิวทัศน์นะครับ กับบรรยากาศยามเช้าแบบโคตรดีครับ จะเจ็ดโมงเช้าอีกสิบนาทีแต่ดูสิ หมอกนี่ลงมืดตึ๊บสวยงามจริงเลย คือแบบ บรรยากาศมันแบบ หมอกลงแบบสวยอะมืดมองไม่เห็นทางอะ สวยๆครับ ชอบ ตื่นแต่เช้ามาก็เจอแบบนี้ก็ดี มีต้นตาลคู่ต้นกล้วยคู่ด้านนู้น อันนี้เด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับเขาเรียกว่าต้นฉำฉาหรือต้นก้ามปูนะครับต้นก้ามปูในตำนาน ฉำฉา เป็นไม้ใหญ่ไม้เปาะให้ร่มเงา อันนี้ก็คือเส้นทาง adventure ที่ผมพาไปลุยเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศ สวยเนาะ ทำคลิปสั้นๆให้ได้ชมกัน สวัสดีปทุมคงคา ไงครับประชาชน ผมตั้งใจพามาชมเลยเส้นนี้เห็นไหม ต้นตาลคู่ สวยหมอกลงด้านหลัง ในเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเอ้ยหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีโทษทีครับหกนาฬิกาหกโมงเช้านั่นเองหกโมงห้าสิบห้านาที หมอกยังลงอยู่เลยนะครับบรรยากาศแบบนี้เลย เส้นทาง adventure ที่พาไปลุยเมื่อวันก่อน ต้นฉำฉา เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ ต้นฉำฉา ต้นตาล ต้นตาลอยู่คู่กันแล้วก็จะมีต้นกล้วยคู่กันเออแปลกดีต้นตาลคู่ต้นกล้วยคู่นะครับ นี่เลยบรรยากาศประมาณอย่างนี้นะครับในเช้านี้ พาสัมผัสพาชม แล้วก็นี่ เดิมๆ โรงเรียนปทุมคงคา สมุทรปราการนะครับ ส่วนนู่นสะพานตรงนู้น ที่ผมจอดจักรยานคู่ใจเสือภูเขา bicycle ไว้ นะครับเดี๋ยวพาไปชมนก ตามไป นี่เลยครับบรรยากาศที่จะพามาชมนกนะครับ ฝูงนกตรงนั้นโอ้โหน่าจะเป็นนกนางนวลนะตรงนั้นเป็นฝูงนกนางนวลที่บินไป สวยงามครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในตัวนกปากห่างที่ผมว่าผมจะพามาชมนะครับ บรรยากาศนกปากห่าง ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้มันอยู่เลียบถนน ข้างถนนแพร่กษานะครับอยู่ข้างถนนแพร่กษา ตรงหลังไฟกระพริบกระพริบกระพริบโรงรับจำนำอะไรตรงนั้นเลยไปอีกสักห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรก็จะเป็นทางเลี้ยวซ้ายเข้านิคมบางปูนะครับ บรรยากาศอย่างนั้นเลย แจ๋วไหมครับ นี่ครับบรรยากาศฝูงนกปากห่างที่อยู่ส่วนด้านบนนู้นก็น่าจะเป็นฝูงนกนางนวลที่จะบินไป แถวแถว สถานตากอากาศนิคมบางปูนะครับเอ้ยสถานตากอากาศบางปูเขาเรียก นู่นนก นกจะนก สวยไหมครับบรรยากาศโอ้โหด้านบนนู่นนกนางนวลแจ๋วแหลมเลยเพียบเลย สวยไหมครับ มาอีกแล้วเพียบ บึมบึม ส่วนในด้านล่างนี้ก็นกปากห่าง คนละชั้นนกนางนวลกับนกปากห่าง เยี่ยมจริง มาเป็นแผงๆเลยนู่นเลยเป็นแผงเลย เป็นแผงเลยครับมองทันกันหรือเปล่า นกปากห่าง คือแบบอยากให้เห็นตรงนี้ มันสวยมันสวย ฝากไปแค่นี้ก่อน นี่ครับบรรยากาศฝูงนกปากห่างที่อยู่ ส่วนด้านบนนู้นก็น่าจะเป็นฝูงนกนางนวลที่จะบินไป แถวแถวสถานตากอากาศนิคมบางปูนะครับเอ้ยสถานตากอากาศบางปูเขาเรียก นู่นนก นกจะนก สวยไหมครับบรรยากาศโอ้โหด้านบนนู่นนกนางนวลแจ๋วแหลมเลยเพียบเลย สวยไหมครับ มาอีกแล้วเพียบ บึมบึม ส่วนในด้านล่างนี้ก็นกปากห่าง คนละชั้นนกนางนวลกับนกปากห่าง เยี่ยมจริง เป็นยังไงครับบรรยากาศฝูงนกปากห่างอยู่ด้านหลังนู้น สวยไหมครับ ส่วนด้านบนที่กำลังบินไปก็คือ ฝูงนกนางนวล ครับ นกนางนวลที่ไม่เห็นบ่อยๆเดี๋ยวจะพาไปชมกันแบบจุกๆครับผมมาเสียเวลาอ่านกันสักนิดนึงนะครับ ครับ มาขอแก้ไขสถานการณ์ ช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่ไปปั่นจักรยานแล้วพาไปชมหมอก ขอแจ้งให้ทราบว่า <laughs> ไอ้ที่เราเห็นนั้น สถานการณ์มันเกิดขึ้นตอนผมหลังจากปั่นจักรยานกลับมาเรียบร้อยแล้วมาเจอว่า เอ่อมันไม่ใช่หมอกยามเช้าอย่างที่บอกมิน่าแล้วว่าเอ้ยทำไมตั้งหกโมงกว่าหกโมงห้าสิบ หกโมงห้าสิบห้าจะเจ็ดโมงเช้าอยู่แล้ว ทำไมหมอกมืดวะ จริงๆแล้วมันคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ หลงสูดเข้าไปซะเต็มปอดเลยกำ สงสัยรอบเย็นเนี่ยคงจะต้องใส่แมสกันบ้างแล้วล่ะ ซึ่งสถานการณ์เท่าที่มาอ่านดูนะครับจากเพจเอ่อเพจของทางเพจ เอ่อบางพีเพจสมุทรปราการเขาก็มีลงแจ้งว่าสถานการณ์โรงเรียนต่างๆเนี่ย ในเขต บางพีในเขตสมุทรปราการเนี่ย จะจะทำการให้ เอ่อให้เรียนออนไลน์นะครับ เป็นแผนรองรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รู้สึกจะมีทางในเขตกรุงเทพมหานครด้วยประมาณสามสิบกว่าแห่งเหมือนกันนะครับ มาดูว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงลองติดตามดูแล้วยังไงจะ รายงานคืบหน้าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากติดตามดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ติดตามกันสักนิดนึงอ่านกันสักนิดนึงเพื่อประโยชน์ของทุกๆท่านนะครับผม เป็นยังไงครับ <coughs> หลังจากอ่านข่าวสารเล็กๆน้อยๆซึ่งพอดีหลังจากหยุดคลิปไว้แล้วพอดีผมไปดูดูข่าวนะครับ ดูข่าวดูเอ่อที่เขาแจ้งดูในเพจดูอะไรในต่างๆเนี่ยก็ลักษณะเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า <coughs> ไม่รู้โผล่เป็นยังไงค่อนข้างจะอันตรายในช่วงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลย อยากจะขอเตือน เตือนประชาชนทุกๆคนเลยนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆที่ไปโรงเรียน ช่วงนี้งดออกจากบ้านได้ก็ควรจะงดนะครับหรือว่าออกจากบ้าน จำเป็นก็ควรจะ สวมแมส นะสวมแมสสักนิดนึงเพื่อที่ว่าจะป้องกันไม่ให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเข้าสู่ร่างกาย ในอนาคตถ้าเกิดสูดดมเข้าไปมากๆนะจะส่งผลให้ เป็นมะเร็งปอดได้อันนี้เรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องที่อันตรายสุขภาพต้องมาก่อนนะครับผมผมมักจะพูดเสมอว่าสุขภาพต้องมาก่อนเนื่องจากตัวผมเองเนี่ย เอ่อมีมีมีปัญหากับเรื่องของร่างกายก็คือตัวผมเองอย่างที่ผมเคย แจ้งเคยเรียนไปแล้วในหลายๆคลิปก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยคือเป็นเป็นมะเร็ง นะครับ เป็นมะเร็ง โชคดีที่ว่ามันเป็นมะเร็งระยะที่สองแต่ของผมเป็นในส่วนของมะเร็ง ลำไส้ใหญ่นะครับก็คือได้รับการผ่าตัดมาแล้ว เอ่อสี่ห้าเข้าห้าปีครบห้าปีมาแล้ว ผ่านการให้คีโมอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่าเรื่องของ สุขภาพเนี่ยเป็นห่วงทุกๆคนนะครับว่า สุขภาพควรจะดูแลแล้วเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ อย่าประมาทนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนก็เลยจะขออนุญาต ปิดคลิปแล้วก็จะนำคลิปนี้ถ่ายทอด เอ่อให้กับ ประชาชนทุกคนได้รับรู้ว่า เมฆหมอกที่เราเห็นในตอนเช้าอย่างที่ผมแจ้งในต้นคลิปมันไม่ใช่ ผมตัวผมเองก็ยังพลาดเฮ้ย ปั่นจักรยานออกไปดีๆเฮ้ยทำไมมันอากาศดีจังวะที่ไหนได้ เวรกรรม ตัวผมเองสูดเข้าไปเยอะเลย แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกเลยเพราะว่าพวกนี้มันจะสะสมนะครับมันจะสะสม และมันก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายนะครับเพราะฉะนั้น ให้ระวัง เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า กันนะครับเพราะเด็กๆน้องๆหนูๆตอนนี้ก็ทางโรงเรียนก็มีประกาศให้หยุดดูสถานการณ์และก็เรียนทางออนไลน์ซึ่งทางสารศาสตร์ โรงเรียนสารศาสตร์ของเด็กๆพี่เกตน้องกิฟนี่ก็ เอ่อได้มีประกาศให้เรียนออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ฝากทุกๆคนช่วยกันดูแล ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่อง Taaya Rerun นะครับ ให้กับคุณตาตะพี่เกตน้องกีฟนะครับ เรา สองสามคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม สวัสดีครับผม ลาไปก่อนครับ